สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมนี่แหละ ต้นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ด่างชนิดอื่น นี่เห็นบ่เป้า ปานมีดปานดาบเนาะท่านผู้ชมเนาะโค้งงอขึ้นเห็นไหม ด่าง เป็นด่างสีขาวสีเขียวแทรกสลับกันเนาะ บางทีก็เป็นด่างฮาบครึ่งนี่ ใบอสิคาดวินแน่เนื่องจากอาจจะมีพวก ลมฝน เนาะมาทำอันนี้ ตัวนี้คือก้านดอกตัวนี้ดอกพึ่งสิโรยราไปนี่อันนี้คือดอกของเขา นี่ดอกของเขา พึ่งโรยราไปเมื่อไม่นานนี่เองอันนี้คือก้านดอกเนาะ10 แสนด่าง มีดอก เขาเรียกว่ากำลังจะมีโชคมีลาภมีวาสนาเพิ่นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมว่า นี่คือสิบแสนด่างปาทิโท คักแท้คุณตาวิถีไทย ต้นบักใหญ่ใบบักใหญ่เนาะพุ่นนะจึงครึ่งอยู่ เป็นต้นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทยฟังคำว่าสิบแสน สิบแสนก็คือล้านหนึ่งแม่นบอกท่านผู้ชม1 ล้าน10 แสนเห็นบอกเป็นมงคลแน่นอน และก็เป็นต้นไม้ประดับสวยงามเพราะเป็นต้นไม้ด่าง คนกำลังนิยมว่าสิเป็นต้น ไอ ฟิโลเดนลอนด่างนะเดหลีด่าง หรือกวักราชินีด่างเห็นไหมนี่ หรือจะเป็นต้นสาคูด่างเห็นบ่นี่โอ้มีแต่อันด่างๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ สวยๆงามๆทั้งนั้นผู้สาคูด่างอันนี้ต้องพุ่นจะมีทางหลัง ต้นใบบักใหญ่นะ สวยๆงามๆแต่เช้านี้สิบแสนด่างนะยิ่งมีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ด่างชนิดอื่น ประการที่3เป็นต้นไม้ฟอกอากาศสิบแสนด่างนี่ ก็จะมี คุณสมบัติในการที่สิคลายออกซิเจนออกทางใบเนาะเพราะว่าเวลาที่เราเรียน วิทยาศาสตร์เบื้องต้นนี่ ต้นไม้ประเภทนี้จะคลายออกซิเจนออก ในเวลากลางวันเนาะนี่เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่ เบิ่งคือสิบ่มีหยังท่านผู้ชม แต่ว่ามันมีออกซิเจนคลายออกมาในใบของเขานี่ ว่าเถาะไป ทำให้เฮารู้สึกสดชื่นเวลาที่อยู่ใกล้ๆต้นไม้ บ่ว่าสิเป็นต้นหยังก็ตาม อาจสิเป็นนี่ พญาจงอาง ต้นออมเงิน ออมทอง หรือแม้กระทั่งต้นขมิ้นนะ ต้นขมิ้น เสน่ห์จันทร์หอม นี่เห็นบ่ หรือจะเป็นต้นพวกนี้นี่ ฟิโลเดนดรอน กุมารทองเรียกทรัพย์ พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นไม้ฟอกอากาศ คือขยายออกซิเจนออกในเวลากลางวันนะ เฮ็ดให้เฮารู้สึกสดชื่น บางคนพ่อค้าบางคนบอกว่าเอาเลย นี่เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ไม้ฟอกอากาศ ก็เลยมีคนพูดต่อๆกันว่านี่คือไม้ฟอกอากาศ เพราะเขาขยาย เพราะเขามีออกซิเจนนะ คลายออกมาทางใบ ประเทศที่มีมลภาวะเป็นพิษ เรียกว่าเป็นมีควันหลายๆ จากโรงงานอุตสาหกรรม จากควันของไอ้พวกยานพาหนะเนาะ รถหลายแบบนี้ รถมันหลายนะ หรือเกิดจากการเผาไหม้ป่า เกิดจากการไฟไหม้ในป่าในหยังแล้วมันคุกรุ่นขึ้นมาเป็นควันไปทั่วในเมือง เข้าไปในเมือง ฮอดไปในทั่วสารทิศ ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะ อยู่ชนชั้นบรรยากาศทางเทิงพุ้นนะ บัดนี้ทั้งฮ้อนทั้งพิสังตลบอบอ้าว เพราะว่ามันบ่มีออกซิเจน ออกซิเจนก็เริ่มน้อย เพราะแทนที่ด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้ต้นไม้เหล่านี้นี่ ถ้าหากว่ามันมีจำนวนมาก มันก็สิคลายออกซิเจนออกนะ ไปแทนที่ของคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ หรือว่าพวกควันอะไรต่างๆเนาะ มลภาวะที่เป็นพิษนี่ก็สิค่อยๆจางไป แทนที่ด้วยออกซิเจน ซึ่งเป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการ เห็นบ่ นี่เป็นความเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ มีประโยชน์ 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 ประการที่ 4 ต้นสิบแสนด่างอันนี้เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูนะ ครูสอนศิลปะ หรือว่าสอนวิชาอื่นๆนะ เอาต้นสิบแสนด่างอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่า วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีนะ ต้นสิบแสนด่าง ไหนบ้านใครมีบ้าง ยกมือขึ้น นักเรียนเงียบมิดจัดนะเพราะว่าสิบแสนด่างนี่ถ้าหากว่าคนที่ไม่รัก ไม่ชอบ หรือว่าเฮือนใดก็สิบ่ปลูกนะและก็ที่สำคัญก็คือ หายาก เริ่มจะหายากแล้วสิบแสนด่างนี่แต่ก่อนมีหลาย คนสมัยโบราณตะเก่าตะกี้ปลูกไว้ในหัว นะปลูกไว้ในรั้วแต่ว่าเป็นแบบต้นสิบแสนธรรมดา บ่แม่นสิบแสนด่างนะสิบแสนแล้วก็มีดอกขาวๆสวยงามผู้เฒ่าผู้แก่ คนสมัยตะกี้สิปลูกไว้หน้าเฮือนนะ ส่งกลิ่นหอมนะเวลาที่เขาออกดอกนี่พวกมลงแมลงอย่างสิมาตอมมีน้ำหวานอยู่ในนี้พร้อมนะ บาดนี้ นอกจากจะเป็นไม้แห่งการเรียนรู้แล้วในประถมเนาะ ยังมหาลัยนี่ยังเอามาให้นักศึกษานี่ ได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นสิบแสนด่าง ในเอกพฤกษศาสตร์ นะอาจารย์ก็บอกว่าเอาละ สัปดาห์นี้อาจารย์ตั้งโจทย์ให้พวกเธอไปนะหัวเรื่องว่าง่ายๆไปหัวข้อเรื่องนะสิบแสนด่าง พวกเธอไปใช้ความสามารถในการรวบรวมข้อมูล จากหนังสือตำรับตำรา YouTube หรือว่าในเอกสารวิชาการต่างๆไปสืบค้นมา ว่าสิบแสนด่างเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะ ทำไมถึงเรียกสิบแสนด่างใครเป็นคนเรียก ถ้าหากว่าเป็นต้นไม้ต่างประเทศนี่ มีชื่อว่าอะไร นะ เข้ามาในประเทศไทยเมื่อไหร่ ใครเป็นคนนำเข้ามาสืบค้น เจาะจิ้มไปศึกษา วง เขาเรียกว่าวงภาษาอังกฤษตระกูลหยัง วิธีการเพาะปลูกลักษณะของเขาเป็นแบบใดเป็นลำต้นขึ้นเป็นใบขึ้นมาจากดินแล้วก็มีลำต้นเล็กน้อยนี่เป็นเง่าเป็นหัวข้างล่างบ่หรือไหนๆวิธีการแยกต้นนี่แยกแบบใดหรือเขาแยกออกมาแหละเขาเอาไปแยกใส่ต้นต่างหากบ่หรือใดๆนะไปศึกษาหาข้อมูลมา ใครที่ได้ข้อมูลละเอียด และก็ถูกต้องก็จะได้คะแนนเยอะ ได้คะแนนเยอะนะคุณอาจารย์บอก เมื่อได้ข้อมูลมา present ได้คะแนนแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าให้พวกเธอโหลดข้อมูลที่ได้มานี่ ลงไปใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ในเว็บไซต์ในเพจ ใน LINE ใน TikTok นะใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับสิบแสนด่างที่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ ห้องสมุดแล้ว แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์ก็สามารถที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นสิบแสนด่างได้เนาะบ่ว่าสิเป็นอยู่แห่งหนตำบลใดของโลกนะของประเทศว่าง่ายๆไป คัก ถ้ามีคนอยากได้ ทักแชทเข้ามานะพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะนี่คือเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจอีก ชนิดหนึ่ง หลายคนหลายครอบครัว พาพ่อแม่ลูกนะมาปลูกต้นสิบแสนด่างนี่ขายนะ หลายสายพันธุ์รวบรวมมาคือ ถ้าหากว่าอยากได้สิบแสนด่างนี่ต้องมาร้านนี่วันเถาะไป เพื่อที่จะได้เอาไป ปลูกเอาไปขยายพันธุ์ขายต่อว่าง่ายๆไป ขายเลย เป็นต้นไม้เศรษฐกิจและสร้างรายได้ ประการต่อมาสิบแสนด่าง เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เวลา บริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์จัดกิจกรรมเนาะสิ้นปีนี่สิจัดกิจกรรม คือตอบแทนลูกค้าคือคืนกำไร ให้ลูกค้าว่าง่ายๆไป มีหนังสือเทียบเชิญไป คุณลูกค้าคนนั้นคุณลูกค้าคนนี้ วันนี้เรามีอาจจะมีกิจกรรมขอบคุณลูกค้านะ มากินข้าวเที่ยงนำกันมาจับฉลากแล้วก็มีของชำร่วยแจก หลังจากที่กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโฆษกพิธีกรก็ขึ้นมาประกาศบนเวที แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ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 เสียงเอ็กโคนะอยู่บนเวทีแดนเซอร์ก็เพิ่งเต้นจบลงไปเนาะมีดนตรีมีแดนเซอร์ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครที่รักต้นไม้มงคลคนขอเชิญท่านรับต้นไม้ สิบแสนด่างคนละหนึ่งต้นต้นต้นข้างเวทีครับท่าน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 ว่าซั่น <laughs> เพิ่นลืมผ่อนเสียงลงเด้นักร้องก็เพิ่งร้องจบออกไป บ่ท่านได้บอกให้ฝ่ายเทคนิคได้ลดเอ็กโคลง คุณยายก็กินข้าว อิ่มแล้วละนะ หลังก็เสียคุ้มๆจักหน่อย เพิ่นก็เป็นลูกค้าของบ้านพักโฮมสเตย์หลังนี้พร้อม เดินดุ่มๆดุ่มๆเข้ามา ยายเห็นต้นสิบแสนด่าง ตั้งอยู่ข้างเวทีมันสวยมาก ยายขอหนึ่งต้นนะ พ่อหนุ่มพิธีกรรูปหล่อ ว่าซั่น โอ้ เตรียมไว้เยอะยาย เอาเลย เอาเลยนะ เอาเลย นี่เป็นการขอบคุณสำหรับบ้านพักโฮมสเตย์ ผู้จัดการบ้านพักบอกว่านี่เป็นการตอบแทนลูกค้าที่มาใช้บริการ ปาทิโท ยายเราก็บอกว่า สิบแสนด่างเป็นต้นไม้สวย เป็นต้นไม้มงคล ถ้าเอาไปปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น เพิ่นว่า เป็นไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม <laughs> ยายเราฮู้จักได๋นะ นี่ก็กระถางจักน้อยเลยนี่ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิแยก เอาไปใส่กระถางใหญ่เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวต้องหากระถางใหญ่ให้เขาแล้วตัวนี้นะ เดี๋ยวสิไปหากระถางใหญ่มาใส่นะ บ่ซั้นก็เอาลงดิน เอาลงดินไว้ซะ เพราะว่ามันเจริญเติบโตละฮากของเขานี่ก็มุดออกไปหากินแล้ว วันเถาะไป พร้อมที่จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ กระถางนี่ก็สิเอาไปใส่ตัวใหม่นะ เอาไปใส่ต้นไม้ตัวใหม่ เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสไกลๆ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ สิบแสนด่าง ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการสร้างรายได้ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม